ยินดีต้อนรับสุขุสุขคนครับสู่ บ้านหมอลำคำผุนร่วมมิตรครับพี่น้อง เห็น บรรยากาศแบบนี้เราสดชื่นร่มรื่นเด้อพี่น้องเด้อ ฤดูกาลหน้าพี่น้อง ผู้ใดที่อยากมาเป็นครอบครัวของเฮา นะครับมาได้เลยครับพี่น้องยินดีต้อนรับสุขุสุขคนครับพี่น้อง
ด้วยรั กศรัทธา นำผล
อยู่กันเป็นแบบครอบครัว
งานมาตอบแท
อยู่กันแบบ พี่กับน้อง
แรงเชียร์จากทุกทั่วแดน
อยู่กันแบบพ่อกับลูก นะครับ พี่น้องที่อยู่ทาง
ขอบคุณแฟ
อื่น
นๆ
ที่อยู่ทางไกลนะครับอยากที่มาเป็นส่วนหนึ่งของทีมงานเฮา
ยังไม่
เรียนเชิญครับเรียนเชิญสุขุสุขคนครับพี่น้อง นี่คือบ้านหมอลำคำผุนร่วมมิตรครับผม มาเห็นจังซี่แล้วกะ สบายอกสบายใจครับพี่น้อง บ่ต้องมีหยังหลายหรอกครับมีส่ำนี้ละ ชีวิตคนเฮาก็ได้ ความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับพี่น้องที่ อยู่แบบ กันเองนะครับ ช่วงที่ว่างๆเฮาก็อยู่ตรงนี้แหละครับพี่น้อง อยู่กับลูกๆนะครับอยู่กับทีมงานลูกๆหลานๆนะครับ เรียนเชิญครับสุขุสุขคนผู้ใดที่อยากมาเป็นส่วนหนึ่งของ ทีมงานคำผุนรวมมิตรเฮานะครับบ้านหลังนี้ ยินดี
มาแล้วครับคุณ
ต้อนรับ เด้อครับพี่น้องเด้
คำผุนครับท่านพร้อมนำผลงาน
อ อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งครับพี่น้องที่
ที่แสนสะอ่อนให้
คุณแม่จามรีนะครับ
หน้าเก่าของเมืองแก่นนครเสียงหวานหวานวอน
ที่เพิ่นกำลังสิเฮ็ดให้ครับพี่น้อง เอออยากได้ต้นไม้อยากได้ต้นไหลนะครับ
จากหนุ่มลุ่มลำน้ำช
เราก็เฮ็ดให้นะครับ
ี
คุณแม่จามรีนะครับ
สาธุเด้อ
แล้วทั้งพี่ครับพร้อมที่จะออกงานแล้วครับเมื่ออื่น เฮาก็สิออกงานแล้วครับด้านหลังพุ่นกะ โอ้ หญ้าเต็มครับพี่น้อง พอท่านได้ตัดเลยนะครับ อันนี้ก็ หลังบ้านนะครับพี่น้อง
ละนา
หลังบ้าน ยินดีต้อนรับสุขุสุขคนครับเข้ามาได้เลยครับพี่น้อง
น้องแฟนเพลงที่
นี่คือบ้านของเฮา
มากันมากมาย
ถ้า ช่วงหน้าฝนนี่สิดีดีได้พี่น้อง
ทางโน้นแฟนของ
แต่ว่าถ้าเป็นช่วงหน้าแล้ง <laughs>
ขอบคุณขอบ
แห้งเบิดครับพี่น้องแห้งเบิดเลยนะครับอ่ะ
ที่มาหลายๆอย่าง
พี่น้องผู้ใดอยากมงอยากมานะครับ
ผมปลาบปลื้มพอใจ
ยินดีต้อนรับ ครับผมครับ
ผมขอขอบคุณที่มาเป็นแรงใจ ชมผลงานใหม่ ที่ได้เสนอพร้อมเสี ยงเพลงที่มาบำเรอผมขอเสนอไม่ขัดใจ
อันนี้ปลูกกับมือครับพี่น้องครับ ใช้เวลาปลูกประมาณ
ขอให้โชคดีมั่งมีมงคล
ห้า ปีแล้วครับ ปลูกพร้อมบ้านครับอันนี้ครับปลูกพร้อมบ้าน
สุภโชคเจริญผลโภคทรัพย์มากมี สาวสาวสดสีขอให้มีแฟนหนุ่ม หนุ่มอกรุ่นรุ่นให้มีสาวเคียงกาย
มีโอกาสมาเที่ยวได้ครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับสุขุสุขคน
ฟังลำคำผุน กันเถิดหญิงชายนั่งให้สบายเถิดครับแฟ
บ้าน หมอลำ คำผุนร่วมมิตรครับ
นแฟ น
มุมสูงๆครับของบ้านหมอลำคำผุนร่วมมิตร
เว้าไปหลายมันยาวมันยืดเปิดพุ่มใหม่
ถ่ายไว้เก็บไว้ครับพี่น้อง ความทรงจำที่ดี
ความเว้าบัดแห่งหลายเว้าไปหลายมันไล่พายยายคือพี่อายห่มผ้าหน้าสาว
เตรียมออกงานครับพี่น้องครับ
จักฮ้อนหรือหนาวละยุ่มโยยำยางผมขอขอบคุณ
คือ ลงซ้อมลงเก็บรถครับพี่น้องของทีมงาน
แรงใจท่วนหน้าแฟนคำผุนมา
ของเฮานะครับบางส่วนนะครับ
นั่งกันเรียงรายจึงขออวยพรให้ท่านสบายทั้งหญิงและชายชั่วนิรัน
ที่จอดอยู่ตรงนี้นะครับ ผู้ใด อยากมามาเด้อครับเด้ อ ยินดีต้อนรับสู่ขู่สุคนครับผมครับ
ด
ตรงนี้ก็ เป็นลานคอนเสิร์ตครับพี่น้องครับ มาเลยครับเชิญชวนพี่น้องสุขุสุคนผู้ใดที่อยากมาเป็นส่วนหนึ่งของ ทีมงานคำผุนรวมมิตรเฮานะครับเรียนเชิญเลยครับ
ขอให้โชคดีมั่งมีมงคลสุภโชคเจริญผลโภคทรัพย์มากมีสาวสาวสดสีขอให้มีแฟนหนุ่ม หนุ่มอกรุ่นรุ่นให้มีสาวเคียงกายฟังลำคำผุนกันเถิดหญิงชายนั่งให้สบายเถิดครับแฟนแฟน เว้าไปหลายมันยาวมันยืดเปิดพุ่มใหม่ความเว้าบัดแห่งหลายเว้าไปหลายมันไล่พายยายคือพี่อายห่มผ้าหน้าสาวจักฮ้อนหรือหนาวละยุ่มโยยำยางผมขอขอบคุณแรงใจท่วนหน้าแฟนคำผุนมานั่งกันเรียงรายจึงขออวยพรให้ท่านสบายทั้งหญิงและชายชั่วนิรันดร